ค่ะก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ททท.สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมใช่ไหม
เขายอดแดงค่ะ
เขายอดแดงก็ถือว่าเอ่อเป็นสิ่งที่ ที่สวยงามอีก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 แห่งหนึ่งนะคะที่ธรรมชาติสร้างให้ตำบลหนองพลับก็คิดว่า ก็คงจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่สนใจการท่องเที่ยวในลักษณะนี้นะคะก็โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเท่าที่เห็นมาก็ยังมีความสมบูรณ์ของทางธรรมชาติอยู่นะคะ อนาคตก็อาจจะ เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งของของอำเภอหัวหินของตำบลหนองพลับนะคะอำเภอหัวหินต่อไปก็เดี๋ยวเราก็ลองดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงก็ครั้งนี้ก็เป็นการเดินทางมาครั้งแรกด้วยเช่นกันนะคะก็ขอโอกาสให้ดูได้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 เพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะคะแล้วก็ทางททท.สำนักงานประจวบคีรีขันธ์คิดว่าถ้าเกิดมีความพร้อมก็ยินดีที่จะให้การส่งเสริมสนับสนุนตามภาระหน้าที่แล้วก็ในโอกาสโอกาสต่อไปนะคะก็คิดว่าคงจะต้องเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะคะมาร่วมกันคิดร่วมกันพิจารณาเพื่อให้การดำเนินงานเป็นทิศทาง เอออันอันนี้จริงๆก็อย่างที่ที่เรียนไปนะคะก็คงจะต้องมีหลายหน่วยงานเอ่อมาร่วมกันพิจารณาเพื่อให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นทิศทางเดียวกันนะคะเนื่องจากตอนนี้ในส่วนของททท.เนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยก็เป็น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 ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเอ่อการตลาดแล้วก็การประชาสัมพันธ์แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่รับผิดชอบของของททท.สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ก็เราเหมือนก็เป็นทัพหน้ามาก่อนก็เป็นการมาประเมินในเบื้องต้นนะคะซึ่งผลการประเมินณขณะนี้ก็คิดว่าความพร้อมความงดงามความเป็นธรรมชาติเนี่ย เพียบพร้อมแล้วค่ะก็ไม่มีไม่มีไม่มีข้อที่จะปฏิเสธได้ก็ในลำดับต่อไปก็คิดว่าน่าจะเป็นคงจะต้องเชิญท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะคะมาช่วยร่วมคิดร่วมทำเพราะทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดซึ่งจริงๆก็คือ มีภาระหน้าที่โดยตรงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการการดูเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะคะตามภาระหน้าที่งานที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้กำหนดภารกิจให้ชัดเจนของสองหน่วยงานค่ะระหว่างท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
เอาเอายังเอายัง
จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าก่อนที่เดินทางมาถึงที่นี่นะคะก็ไม่คิดว่าเอ่อไม่คิดว่าจะมาเจอถ้ำที่ที่สวยงามนะคะอย่างนี้แต่ว่าระยะทางที่เดินมาไกลก็จริงแต่ก็สมกับการรอคอยนะคะก็คิดว่าก็เอ่อน่าจะเป็นก็น่าจะเป็นอีกแห่งหนึ่งในอนาคตได้นะคะที่จะเป็นเป็นเรื่องเป็นเป็นการท่องเที่ยวหรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงจะต้องมีการเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยในการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวนะคะในการที่จะเดินทางมาจะมีคนนำมาหรือเปล่ามีมัคคุเทศก์อะไรหรือเปล่าบางคนก็เป็นสิ่ง
ผมผมถ่ายภาพนิ่ง ผมถ่ายแต่ภาพนิ่ง
เป็นสิ่งที่จะต้องทำในโอกาสต่อไปก็คิดว่านะคะถ้าเกิดว่าเราจะจะให้ถ้ำแห่งนี้เป็นเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งก็คงจะต้องมีการมาพูดคุยกันมาประชุมหารือกันโดยเฉพาะก็คงจะต้องเชิญท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะคะมามาร่วมคิดร่วมทำกันนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแห่งเดียวหน่วยงานเดียวก็คงไม่สามารถที่จะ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 ทำได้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 ครบถ้วนนะคะก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการบูรณาการร่วมกันของหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็อาจจะต้องที่แห่งนี้ก็อาจจะต้องถือว่าเป็นความภูมิใจของชาว ตำบลหนองพลับต่อไปนะคะ ถ้าวิดีโอก็ต้องมีเคลื่อนไหวได้ โอเค
คนคน
เดินไปเรื่อย
เขาเขาจับได้แล้วก็ต้องตัดเอามือไปพิมพ์เลย จับจนได้ฮะมันหนีขึ้นสามยอดเมื่อก่อนเสือมันเยอะ คนที่เป็นเสือที่
ๆอัดวิดีโอไปเลย
โอ้ความที่นี้เลย
ต้นไม้ไว้นะ
เป็นหน้าใครเนี่ย
จับต้นไม้ไว้จับต้นไม้ไว้
ปลูกเป็นตำแหน่ง
ตำแหน่งจับไว้
ปลูกคนงานปลูกเป็นตำแหน่งไว้ใช่ไหม
จับจับ
อ๋อเดี๋ยวตอนลงมันจะสะดวกครับ
แล้วก็จับนี่
ตอนลงไม่ต้องเดิน
รู้นะอาจารย์จะพูดอะไร
ไปจะให้เขาลงมาก่อน
ตอนลงเนี่ยมันจะมันจะ มันจะประหยัดแรงงานมาก
แล้วก็มาจับอันนี้นะ
เราต้องต้องต้องฝืนไอ้แรงโน้มถ่วงไง ตอนลงเนี่ยมันมีแรงดึงดูด
ยอมเสียพลังงานดีกว่างั้นนะ
ลงเร็วเลยแหละ
เอาพอจับอันนั้นนะ อ้าว
ไว้ไอ้ทำเป็นเป็นกระดานโต้โต้เนี่ยโต้เลน
เฮ้ยอันนี้ไม่รอด
พวกแมวอ่ะพวกแมว
ขาทีละลงที
บันไดเลื่อนอ่ะไอ้นั่นเลื่อนอ่ะมาเลื่อนอ่ะป้อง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 ลงไปเนี่ยน่ะ
ละข้าง
แป๊บเดียวถึงเลย
อันนี้อันนี้
อ่ะ
คุณนิดไปไหนคุณนิด
เออ
ดักได้อยู่นี่ครับ
ดักได้ไปดักสกายเลย
เดี๋ยวพอไปถ้ำนู้นน่ะมันจะมีผ้าเหลืองโหนตัวลงอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนทาซานอ่ะพี่จะยิ่งกว่านี้นะ
ไต่ละห่ำเลยใช่ไหม
นี่ไหม
พ่อ พ่อจับจับจับ
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเขาทำเป็นเล่นไป
นี่แหละค่ะที่ว่าหนูจะ
ครับผม เรื่องท่องเที่ยวนี่แหละ พูดเรื่องท่องเที่ยว แล้วก็ด่าไอ้หน่วย
ก่อนเขาลักลอบตัดไม้กัน
ต้องชนนี่สุดยอด
ลมเย็นเย็น โอ้ไม่บอก วันนี้ได้ไซส์เล็กแปดสิบร้านใหญ่เครื่องเขียนเขาบริจาคมาให้
อันนี้จะเป็นร่มเป็นเงา
เดี๋ยวเอาใหม่
ไม่พี่เตยไม่ไหวพี่เตยขอน้องเองอ่ะเพราะว่าขาพี่เอ็นข้อเท้าฉีกไง
ที่นั่งมันมากมา
ให้ให้พอดึงเชือกขึ้นไป
อะไรอ่ะ
พี่เตยเอ็นข้อเท้าฉีกไงแล้วก็เลย ปกติไม่เคยขึ้นอย่างนี้เลย
มีเครื่องช่วย
ในหมู่สาม
ไอ้ผมไม่เป็นไรผมเดินมา ผมเดินมาทั่วแล้ว
ห้องอะไรด้วยเลย
ดอยอะไรนะ
ตามด้วยแม่หมอ
แม่หมอกลับ
ไหนไหนไหนอาจารย์เล็กลองดูหน่อยได้ผ้านี่ต้องสื่อ
อยู่ตรงนี้คนนึงนะ
เราให้อาจารย์เล็กสื่อดี
ครับเขาทำทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว
มีเข็มทิศนำทาง
พอมา
ใช้ผ้าทำไมนะ
เจ้าแม่รถ
ไม่เนี่ยรองเท้าเหรอ
รุ่นนี้เขาใช้กันที่ไหนผ้าเพ้อ
ตอนแรกก็จะชาร์จเหมือนกันนะคิดว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมากไง
อืมตีไม้ยึด
จะไปชาร์จไปชาร์จที่นู่น
น้อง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 อย่างหน้าเลยเนอะ
แม่แม่หมอ
นั่นคอยเก็บผ้าอย่างเดียวเลย
อันนี้จีวรช่วย
ปากปากปาก
ลองจับผ้านะจับผ้าสองมือเลย
เบื้องต้น
พี่ฝากพอด้วย
ค่อยๆค่อย
เป่าส่งลงก่อนเลย เป่าส่งให้
ๆอ่าห้อยตัวลงมา
ด็อกเตอร์สมะของมหิดลตัวใหญ่กว่าพออ้อย
อ๋อจับแบบผมอ่ะหันหลังลงหันหลังลงค่อยๆก้าวค่อยๆก้าว
ถ้าไม่ลง
นี่เป็นลูกมิเตอร์เนี่ย ข้างหลังภาพ
ของนี้เหรอเขาเลย
ไม่แน่น
แบตเตอรี่
มากี่ครั้งเราก็ได้รูปสวย เอ็มที่ตัดได้หมดแล้ว
ลงตอนลงเนี่ยจะลงต้องมาทางนี้พี่ พี่นี้ต้องเดินทางนี้จะเดินง่าย มาฝั่งนี้จะเดินง่ายพี่ถ้าเดินตรงนั้นเดี๋ยวหินมันพลิกเดี๋ยวหินมันพลิกให้มีกากเพชรแบบนี้
กากเพชรที่ริมเนี่ย นี่ ดูไอ้ตรงนี้เคยเคยให้เด็กอาปาก
ลักษณะคล้ายๆเหมืองเก่า
เป็น
เหมืองเก่า เป็นเหมืองเก่าเป็นเหมืองแบบสมัยโบราณสมัยโบราณนะครับ
ค่ะก็วันนี้ได้ติดต่อกับสื่อมวลชนนะคะ ก็มีหลายหน่วยงาน แล้วก็มีท่านผอการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านได้มาเยี่ยมชม สิ่งที่ชาวบ้านมุ่งหวังอยากให้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือถ้ำหลบภัยและถ้ำขนมต้มของเขายอดแดงหมู่สามบ้านห้วยไทรงาม ซึ่งมีสิ่งสวยงาม มี ตำนานของชุมชนที่เล่าต่อกันมา อยากให้ ทุกๆคนได้เห็น ไปอีกหลาย ๆ จังหวัดได้รู้ว่า หนองพลับเราบ้านห้วยไทรงามแห่งนี้ก็มีของดี มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามในเชิงอนุรักษ์ เป็นแหล่งเที่ยว สำหรับคนที่ชอบขึ้นเขา เที่ยวชมถ้ำธรรมชาติหรือว่ากางเต็นท์นอนได้
ผมก็กลับเนี่ยเราก็จอดเซเว่นนั่นแหละ กลับบ้านไหนไป
ผู้ใหญ่หนังสือ ผู้ใหญ่หนังสือติดมากี่เล่มครับ ผู้ใหญ่เอาหนังสือติดมากี่เล่ม
อยู่ในรถนู่นสองสามเล่มอยู่อยู่อยู่เซเว่นนู่นนะ
อ๋อเหรอแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตรงไหนแล้วกลับไปเนี่ยไปเจอ
ยังไม่รู้วิไลลักษณ์ก็จะไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิไลลักษณ์บือเซนะคะ เป็นประธานของกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติหนองพลับนะคะ ดิฉันอยู่ในตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันได้มีโอกาส ขึ้นสำรวจถ้ำถ้ำแห่งใหม่ที่เราไปพบค่ะ กับนักข่าวและผอท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยนะคะ จากการ สำรวจในครั้งนี้เราพบว่า เราขึ้นไปพบถ้ำอีกสองถ้ำค่ะ คือถ้ำขนมต้มและถ้ำหลบภัยซึ่งอยู่ในหมู่สาม หมู่บ้านไทรงามตำบลหนองพลับค่ะ ในตำบลหนองพลับของเรานะคะ มีถ้ำหลายถ้ำค่ะ ที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีถ้ำดาวถ้ำไก่ลน ถ้ำลับแลค่ะ แล้วในตำบลของ ตำบลหนองพลับของเรานะคะ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายค่ะ มีวัดห้วยมงคล พระปางประธานพรองค์ใหญ่ของวัดหนองพลับ และยังมีพระธาตุที่หมู่เก้านะคะ ทุกท่านที่มาในตำบลหนองพลับนะคะ ท่านจะไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าในตำบลของเรามีผัก มีผลไม้ปลอดสารพิษรองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ถ้าทุกท่านมีโอกาสขอเชิญนะคะ พวกเรายินดีต้อนรับค่ะ เขายอดแดงนี้นะคะ เป็นป่าลุ่มน้ำชั้นหนึ่ง เป็นต้นน้ำธรรมชาติ ทุกครั้งที่ฝนตกลงมา น้ำที่ไหลลงจากเขายอดแดงก็จะไหลสู่อ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ แล้วน้ำที่ไหลลงจากเขามานะคะ ก็จะไหลไปตามชุมชน เพื่อเป็นแหล่งอุปโภคบริโภคให้กับชุมชนให้กับคนในชุมชนนะคะ แล้วยังเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงามนี้ยังเป็นอ่างพวงค่ะ ซึ่งผ่านไปใช้กับ ห้วยไม้ตาย อของจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะ